ตอนนี้ก็คิดว่าอาจจะเลิกทำช่อง เลิกทำช่อง
ขนาดนั้นเลยเหรอเฮีย
ใช่ เพราะว่าช่วงนี้คือแบบว่า สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผม วันนี้คือเรามีเรื่องจะมาแถลงกับ เอฟ ซี ผมต้องเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เล่า
คือคือต้องบอกกันว่าสองจิตสองใจนะ ตอนนี้ก็คิดว่าอาจจะเลิกทำช่อง
ขนาดนั้นเลยเหรอเฮีย
ใช่ เพราะว่าเราไปเจอแบบว่าอะไรที่น่าสนใจ น่าสนใจมากกว่า ก็ถ้าสังเกตดูอะปกติอาทิตย์หนึ่งเราจะลงคลิปสาม สามครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์
ครับผม
ช่วงนี้ก็เริ่มเป็นสองละ
เริ่มเป็นสองสักพักก็จะเหลือหนึ่ง
สักพักจะเหลือหนึ่งว่าอาจจะแบบเลิกทำช่องหรือเปล่า
โอ้ยขนาดนั้นเลยนะเฮีย
เออเออ แต่ว่าขอดูอีกทีหนึ่งเพื่อ
<laughs> อ่า
เอฟ ซี อะไรอย่างนี้
ไอ้
นะแต่อาจจะลงแต่อาจจะลงน้อยลงหน่อย
ใช่เราต้อง <laughs>
เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนอารมณ์เหมือนเด็กติดเกมอะช่วงนี้ต้องสารภาพเลยว่าเราเราติดเกม
อ่าใช่ ก็ต้องยอมรับโดยตรง
ต้องยอมรับโดยตรงว่าติดเกมนะครับผมตั้งแต่กูเข้าสู่วงการ
ครับ
เอ็น เอฟ ที
อ่า
อ่าซึ่งตอนแรกไม่รู้เลยว่าแม่งเป็นเกมอะไร แม่งเป็นเกมที่ลงทุนไปแล้วแม่งได้เงินไง
อ่า
ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าน่าเล่นนะ
น่าสนใจ
ใช่ แล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างๆนี่ ก็เป็นคนชักจูงเข้าสู่วงการเลย
<laughs> เรียกว่าพาไปเสียเงินก่อนเลย
เป็น พาไปเสียเงินก่อนเลย
พาไปเสียเงินก่อนเลย
ไม่ไม่มันคือการลงทุน
อ่า
อ่า เรียกอาจารย์ก๊อตแล้วกัน
โอ้โหเรียกอาจารย์ก่อนด้วย
ให้อาจารย์ก๊อตแบบว่า แนะนำก่อนว่า เอ็น เอฟ ที ที่มึงชวนกูเล่นอยู่นะตอนเนี้ยที่ติดอยู่เลยเนี่ย
ครับผม อ่า
มันคืออะไร
ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้ว เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันเป็นเหมือนสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับผมคือจริงๆแล้วเมื่อก่อนเริ่มมาจากการขายเหมือนเป็นพวกงานศิลปะเขาจะเรียกว่า เอ็น เอฟ ที Art เป็นพวกภาพเป็นพวกแบบว่าตัวการ์ตูนภาพขยับ
อืม
motion อะไรอย่างนี้
อืม
เราจะเรียกพวกนั้นเป็น เอ็น เอฟ ที ก่อน
อืม
ใช่เป็นทรัพย์สินที่แบบเฮ้ยเอ้ยเราชอบว่ะเราพอใจที่จะซื้อ
อืม
ไม่ได้มีกำหนดมูลค่าว่าเฮ้ยมันต้องเป็นมูลค่าเท่าไหร่ใครพอใจขายเท่าไหร่ก็ได้ใครพอใจซื้อเท่าไหร่ก็ได้
อืม อ่า
อ่าตรงนั้นคือ เอ็น เอฟ ที แต่ด้วยนะปัจจุบันนี้มันมีเป็นอีกแขนงหนึ่งเขาเอาพวกแบบว่าทรัพย์สินทางดิจิตอลเนี่ยมาผนวกเข้ากับระบบของเกมแล้วกัน
อืม อ่า
ครับผมใช่ซึ่งมันจะไปพ่วงกับเรื่องเกี่ยวกับพวก cryptocurrency ก็คือพวกเหรียญบิตคอยเหรียญ Ethereum
ไอ cryptocurrency อันนี้คือเป็นเหรียญ
ใช่ครับเป็น
เหรียญดิจิตอล
ใช่เป็นเหรียญดิจิตอลเป็นค่าเงินดิจิตอล
อ่า อ่า
ที่ถูกแบบสร้างขึ้นมาซึ่งก็มีมานานแล้วแต่
อ่า
คนณปัจจุบันเพิ่งมาแบบเพิ่งบูมแล้วกัน
อ่า
อ่า คนเพิ่งมารู้
อ่า
ซึ่งเหรียญพวกเนี้ย มันจะมีการเขาเรียกว่าการขุดการขุดเหรียญ
อืม อืม
ซึ่งการขุดเหรียญก็จะใช้พวกแบบใช้แบบพวกพวกอุปกรณ์การขุดอย่างเช่นการ์ดจอซี
อ๋ออันนั้น
พี ยู คอมพิวเตอร์
อันนั้นเป็นแบบสมัยก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่แบบมีการ์ดจอเยอะๆเยอะๆอ่าอ่า
ใช่ที่แบบเราเคยเห็นภาพไหมที่เขาแบบเป็น rack เป็น rig ใหญ่ ๆ
อ่าอ่า
เป็นแบบว่าวางการ์ดจอเยอะเปิดขุดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอันนั้นคือเรียกว่าการขุดเหรียญแล้วเหรอ
ใช่ครับ อันนั้นคือการขุดเหรียญ
แล้วคนน่าจะสงสัยว่าแล้วขุดมาได้เหรียญใครจ่าย
เออ อันนี้ก็สงสัยเหมือนกัน
<laughs> สงสัยเหมือนกัน
<laughs> ใช่ คือจริงๆแล้วมันเป็นการที่คนอ่ะไปให้มูลค่ากับกับ asset ตัวนั้นเอง อย่างเช่นบิตคอยอย่างเงี้ย ก็แบบคนเริ่มเอามาใช้จริง คนเริ่มเชื่อถือว่าไม่มันมีมูลค่านะอะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่จริง
อืม
ๆ แล้วเขาอาจจะมีแบบมี asset ที่ผูกนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาไปผูกกับอะไร คือผมยังไม่ได้ลึกถึงขั้นนั้น
อ่า
อ่า ใช่ ซึ่งซึ่งณปัจจุบันก็คือตัวเหรียญพวกนั้นจะมีมูลค่าสูงมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปี ใช่เอามาเรื่องของเรา
อันนั้นคือเป็นสมัยก่อนละ
ใช่ เป็นเรื่อง
สมัยนี้
สมัยนี้ก็คือเป็น เอ็น เอฟ ที เกม
ก็คือเป็นการขุดเหมือนเดิมขุดเหมือนวิธีเก่าแต่ว่าเพียงแต่ที่ก๊อตบอกคือเอาเกมมาครอบ
ใช่ ใช่ครับ ใช่เอาระบบของเกมมาครอบมันไว้ อย่างเช่น จากเมื่อก่อนเขาใช้เป็นเครื่องเครื่องการ์ดจอ ซี พี ยู เป็น rig ขุด
อืม อืม
ตอนนี้ก็จะเป็นการที่เราอ่ะเอาเงินลงทุนไว้ซื้อตัวละคร
อืม
และให้ตัวละครพวกนั้นทำ action ต่างๆในแต่ละเกม
อืม
บางเกมก็จะเป็นการไปตี monster ให้ชนะ บางเกมก็จะเป็นการวางระเบิด บางเกมก็เป็นการแข่งขัน
มันเหมือนเกมจริงๆมากนะอารมณ์เหมือนประมาณว่าถ้ายิ่งแบบอยากได้ตัวดีๆหรือว่าเหมือนแบบ
ครับ
item เจ๋งๆอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ต้องใช้เหรียญเยอะในการซื้อ
ใช่ สุ่มเอา
พวกสุ่มกาชาคนที่แบบสายเล่นเกมน่าจะน่าจะรู้นะ
ก็เราก็ติดกันห้องเงี้ยเยอะ
ก็คืออันนี้ก็คือเป็นเกมที่ เป็นการขุดเป็นการขุดเหรียญที่ได้เงินแต่ว่าในรูปแบบของการเล่นเกม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืม
ใช่ที่ดังๆตอนนี้ก็จะมีอะไรนะคริปโตไมล์
อ๋อคริปโตไม
อ่า หรือว่า bombcrypto
อ่า
หรือว่าจะเป็นพวกแนวแข่งรถ
คริปโตคา
แข่ง Crypto Car แล้วก็ CryptoPlane อะไรเงี้ยจะดังๆหน่อย
ก็คือพวกนี้คือ ลองไปศึกษาอย่างละเอียดดูนะแต่ละเกมเพราะว่าวิธีการเล่นก็จะไม่เหมือนกันแต่ว่าทุกเกมก็คือ
ใช่ ใช่ครับ
ใช้เงินเล่นจริงๆ
ใช่ครับใช้เงินเล่นจริง
แล้วก็ สามารถได้เงินจริงๆเหมือนกัน
ๆใช่ครับ
หรืออาจจะไม่ได้ก็มี
<laughs> ก็ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง
และจะบอกกันว่าเราไม่ได้เราไม่ได้แบบว่าพูดให้ให้แบบว่า
<laughs> มาชักชวนให้ไปเล่นอ่า
ชักชวนให้ไปเล่นอะไรอย่างนี้อันนี้คือพูดที่ว่าทำไมเหตุผลว่า
เรื่องจริงว่าทำไม
ทำไม วันนี้เรื่องจริงเลยเนี่ย
<laughs> เรื่องจริงว่าทำไมเฮียย้งทุกวันนี้
เอาเรื่องจริงมาพูดเลย
<laughs> เรื่องจริงมาเล่นแล้ว
เพราะปกติถ้าสมมติลงลงคลิปไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
จะมีแบบโหนั่งดูแบบนั่งดู YouTube แล้วเฮ้ยแม่งเครียดวิวไม่มานู่นนั่นอะไรอย่างงี้
อ่า
อันนี้คือลงเสร็จแล้วลืม
อ่า เพราะว่าตอนนี้ไปเครียดมากกว่า
เครียดมากกว่า <laughs> เครียดมากกว่าเหรียญลง
<laughs> เรียนลง โอ้โห
เหรียญลงเหรียญลงเครียดมากกว่า
ล่าสุดเปิดเช้ามาวันนี้เลยนะที่ถ่ายเดี๋ยววันที่ถ่าย
อ่า
แดงทั้งตาราง
ใช่ใช่
โอ้ย
ก็การ
กุมขมับอยู่เหมือนกัน
การการลงทุนมีความเสี่ยง
ไง
ใช่ก็แนะนำว่าให้ไป
ศึกษาก่อน
ศึกษาก่อนศึกษาก่อนเฮ้ยแล้วนี่แดกตั้งนานขนมอยู่บนโต๊ะ
อ่าเออผมก็ไม่ได้ถามด้วยว่าคืออะไร
เขาบอกว่ามันเป็น บุก เป็นเจลลี่ตากัปตันดอลฟิน
อืม เฮ้ย
กัปตันปาโลมา เขาบอกว่ากินแล้วไม่อ้วนเว้ย
จริงเหรอ
ใช่เขาบอกว่าอันเนี้ยมีน้ำตาลแค่แบบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แล้วก็น้ำตาลที่อยู่ข้างในอ่ะมันมาจากฟรุกโตสที่เป็นน้ำน้ำตาลจากผลไม้จริงๆ อันนี้คือจะเป็นบุกผสมแบบผลไม้
อ๋อ
ซึ่งใช้ผลไม้จริงๆแล้วก็น้ำตาลอ่ะมันก็เป็นน้ำตาลฟรุกโตสที่มาจากผลไม้
โอ้
อ่าก็เขาบอกกินแล้วไม่อ้วนนะ
อร่อย
เขาบอกว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของมาเลเซียเลย
<laughs> จริงเหรอ
ใช่แล้วก็ขายดีที่แบบว่าเกาหลีที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ด้วย
เฮ้ยแต่อร่อยคือตอนเนี้ย
แต่ไม่ใช่แต่แต่ไม่ใช่ขายดีที่ไทย
<laughs>
สายแบบว่าสุขภาพกินบ่อยอ่ะแบบหิวนู่นหิวนี่อะไรอย่างเงี้ยเออก็คือก็คือกินอันเนี้ย
ผมนี่แหละ <laughs> ผมเลยนี่แหละ
จะแบบไม่อ้วน
จริงเหรอเนี่ย
เขาพูดมาอย่างนั้นนะกูพูดกูพูดตามที่เขาพูดอ่ะ
แต่ผม ผมผมกินเยอะนะ
อันนี้นี่ก็หมดไปหลายแล้วนะ
เอาว่านั่นแหละคือระบบที่เราเล่นเกมกันอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นแนวนี้อธิบายง่ายๆก็คือเหมือนเราอะลงเงินซื้อตัวละครเพื่อจะไปขุดเหรียญของเกมเกมนั้น
อืม
แต่คำถามว่า ถ้าจะถามลงลึกเลยว่าเกมแต่ละเกมเขาเหรียญมายังไงนี่ต้องลองศึกษาอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ใช่เพราะว่าช่องเราไม่ได้ช่องแต่มันมันมีนะมันมีช่องที่เขาแบบพูดเรื่องเหรียญโดยตรงเกมลึกๆโดยตรงอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
มันมีแต่ว่าเราไม่ได้แบบเก่งขนาดนั้น
เราก็ตามเขามางั้น
เราเราก็ดูแล้วนี่ก็มีสคริปต์มาอ่านให้ฟังเหมือนกัน
<laughs>
ก็นั่นแหละครับผมเรื่องเกมก็ประมาณนี้
ครับผม
อ่าแล้วก็ส่วนขนมนี่ก็อร่อยนะถ้าสนใจสั่งซื้อไปซื้อได้ที่เพจอาจิม
หึ
อาจิม
เขียนยังไง
เดี๋ยวทิ้งไว้ให้
<laughs> อ๋อโอเค
เขาชื่อจิม
อืม
เออแต่ทำไมต้องเป็นอาจิมกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าชื่อเขาชื่อเขา
อ่ะอันนี้หนึ่งซองมีสิบห้าสิบสิบห้าชิ้น
ครับผม อ่า
ห้าสิบเก้าบาท
เฮ้ย
ซองหนึ่งห้าสิบเก้าบาทก็จะมีแบบสี่รสชาติเลยมีลิ้นจี่องุ่นมีไอ้แค่นี้คืออะไรวะ
มะม่วง
มะม่วงแล้วก็
พีช
เออมีเป็นพีช
นี่
ก็อารมณ์เหมือนกิน ปีโป้แต่ว่ามันจะหนึบกว่า
เอออร่อย
อารมณ์เหมือนเป็นปีโป้รสชาติคล้ายๆกันเลย แต่ว่ามันจะแบบหนึบกว่าแล้วกูว่ามันก็
ประเด็นคือมันดูเท่มากเลยเวลากิน
อร่อยเออนี่แบบว่าแค่แบบเนี่ยฉีกขึ้นมาเงี้ยพกพาง่ายแล้วก็บีบขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นแบบเยลลี่ขึ้นมาเงี้ย
รู้สึกว่าตัวเองอินเตอร์อ่ะแบบเวลากินอะไรแล้วแบบ
อืม
รู้สึกแบบเท่อะ
อืม นั่นแหละครับนี่คือประกาศ ของทางช่องเรา
<laughs>
ว่าแต่ก็จะพยายาม พยายามแบบ อัพคลิปถ่ายคลิปลงอะไรอย่างงี้
ต้องแหละเงี้ยต้องต้องต้องทำคลิปแหละ
ก็ต้องแหละนักเกียร์ตอนแรกคิดว่าจะไม่ทำ
อ่า
เออเพราะเหมือนเราเราเอาเงินไปลงทุนในเกมแล้วไปเล่นเกมอะไรเงี้ยได้ตรงได้ตังค์อะไรอย่างงี้แต่ตอนนี้พอมาดูสภาพเกมเราแล้ว
อ่า
กูกลับทำคลิปกูดีกว่า
กลับมาทำ
เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเงิน เพราะเงินกูอยู่นั้นเยอะเลย
<laughs> โอ้โห เรียกว่าอยู่บน
โอ้เยอะ
จุดสูงสุด เราเป็นคนที่แบบว่าจุดสูงสุดอยู่แล้ว
ใช่ การลงทุนมีความเสี่ยง เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเรารวย
เขา
ไอ้เหี้ยซื้อเสร็จอีกวันหนึ่งแม่งลง
ไอ้ไรประเด็นคือไอ้ตอนที่จะซื้ออ่ะ มันยึกยึกว่าจะขึ้นด้วยนะ
ใช่โอ้ยรีบรีบซื้อเลย เดี๋ยวแม่งขึ้นแล้วเดี๋ยวแม่งแพง ซื้อเสร็จอีกวันหนึ่งลงมาแล้ว วันต่อมานี่ร่วงเลย ไม่เรียกว่าลงเรียกว่าร่วงรูดเลย ก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกัน เออ มาแบบอัปเดต แล้วเดี๋ยวไว้เทปหน้าก็เจอกันเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
ได้ครับ
ไว้เทปหน้าเราจะไปทำอะไรก็ฝากติดตามด้วย
ใช่ แล้วก็ฝากด้วย
ฝากด้วย ไปซื้อได้ที่อาจิมนะ อาจิมอาจิม
ใช่อาจิม
อาจิมช็อป ชื่อแม่งโคตรน่ารักเลย
<laughs>
ทิ้งเพจไว้ให้ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แล้วผมก็แกะตัวใหญ่เลย